ระวังวงเลี้ยวนะ ตอนเลี้ยวอ่ะมันคือรถสปอร์ตนะ
อ้าวเหรอ
เลี้ยวแคบปุ๊บมันจะพับเลยนะ
อ๋อ เบิ้ลหน่อยได้เบิ้ล ว้า โอ้โหเสียงคือแบบ เอาเรื่องนะ เสียงสามสูบไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์ Yamaha พิดโลกครับ Yamaha ไรเดอร์ขับพิดโลกวันนี้เรามาทดสอบรถ ที่กำลัง อ่าเป็นกระแสในตอนนี้ก็คือรุ่นนี้เลยนี่ MT ศูนย์ เก้า ที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ครับนี่มีทั้งสีน้ำเงินสีเทาแล้วก็ตัวนั้น สีเทาเหมือนนี่แหละเออนะนี่วันนี้มาทดสอบรถ MT ศูนย์ เก้า แล้วก็มี อาร์ เจ็ด มีด้วยแล้วก็มี X-Max มาตัวนั้นเออก็คือว่าวันเนี้ยเออ พี่นิวฮะพี่นิวที่ผมรู้จักเป็นเซลล์ที่ Yamaha ครับเขา ชวนผมมาทดลองขับรถรุ่นใหม่คือ New MT ศูนย์ เก้า นั่นเองครับผมนี่ โอ้รถใครนี่แรงจริงโอเคต่อก็วันนี้เรามาทดสอบรถ MT ศูนย์ เก้า นะครับเป็นรถที่กำลังอ่าออกใหม่เลยทีเดียว โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็กำลังจะออกไป test รถแล้วครับผมถึงเวลาที่เราต้อง เอ่อ ออกเดินทางกันแล้วครับวันนี้ก็มี รถทดสอบหลายยี่ห้อนะแต่ว่ารถผมที่จะขับก็คือเจ้าคันนี้เลยสีน้ำเงินฮะนี่จองคนแรกเลย แล้วก็มีสีเทาสองคันจองเลยมาถึงก็ถูกใจเลยสีน้ำเงินคันนี้โห เป็นคนชอบสีน้ำเงินอยู่แล้วอะไรก็จองเลยจองขับคันนี้เลยนี่ MT ศูนย์ เก้า โอ้โห เดี๋ยวลองคล่อมกันลองคล่อมกัน จะคือหรือเปล่า โอ้โห ขับสปอร์ตมาแล้วมาคล่อม touring เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ ขับสปอร์ตมาแล้วมาคล่อม naked เนี่ยมันไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยเนาะนี่
เอาแรกๆก่อนนะครับ มันจะเป็น ที ซี เอส Mode ก็คือ Traction Control Traction จะมี สอง ระดับนะครับ เราก็เลือก หนึ่ง หรือ สอง ได้ แล้วก็จะมีโหมด ที่เป็น Manual Manual เนี่ยเราสามารถเข้าไปปรับใน Traction ได้ ว่าเราจะปิด Lift Control หรือว่าจะ เปิด Traction ขนาดไหน อ่า ต่อมา โหมด เรากดที่โหมดตรงนี้ปุ๊บ อ่า ตรงนี้มันก็จะเลื่อนเป็นขึ้นมาจอหลัก เป็นโหมดหนึ่ง โหมดหนึ่งนี่คือแรงสุดนะครับ ก็จะไล่ระดับลงไป สอง สาม สี่ อย่างถ้าเรายังไม่ชินคันเร่งเราใช้สามก่อนก็ได้นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนโหมดตอนขี่เปลี่ยนได้แค่เรายกคันเร่งแล้วก็ดัน แต่ถ้ามันสมมติว่ามันยังอยู่ใน ที ซี เอส เรากดโหมดทีหนึ่งมันก็จะกลับมาโหมดใหม่ นะ หนึ่งนี่คือแรงสุด
อ๋อหนึ่งแรงสุด
อ่าใช่ quick shift up down เตะได้หมดเลย นะครับ แต่ ถ้าจะให้มันเสถียรน่ะ มันจะอยู่รอบ ห้าพัน ขึ้นไป ครับหลักๆของ ศูนย์เก้าจะมีเท่านี้
เฮ้ย ท่ออยู่ฝั่งไหนวะ
ระวังวงเลี้ยวนะ ตอนเลี้ยวอ่ะ มันคือรถสปอร์ตนะ
อ้าวเหรอ
เลี้ยวแคบปุ๊บมันจะพับเลยนะ
อ๋อ เฮ้ย ท่ออยู่ฝั่งไหนวะ เฮ้ยหารูท่อไม่เจอ อ๋ออยู่ด้านล่างนี่ไง เออรูท่ออยู่ข้างล่าง นี่ฮะ วันนี้ก็พี่นิวที่แนะนำของเรา มาทดสอบวันนี้ก็ขับ อาร์ เจ็ด ไป เออ โหเสียงเร้าใจ เดี๋ยวดูคันผมบ้าง มาแล้วฮะออกจากศูนย์เรียบร้อย โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ยทำไปเล่นไป ตึงว่ะตึงว่ะ ตึงว่ะโอ้โหตึงว่ะ อ๋อเกียร์หนึ่งมันกระชากไม่ใช่หรอกเออ แต่ตอนนี้ผมอ๋อผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่โหมดหนึ่งนะเมื่อกี้ พี่นิวเขาสาธิตว่าโหมดหนึ่งคือโหมดที่แรงที่สุด โห โอ้โห เมื่อกี้ลองเตะคลิกคลิป เอาเรื่องนะ อย่างนิ่มอย่างนิ่ม โอ้โหเฮ้ยโอ้โหแม่งโหมดหนึ่งน่ากลัวว่ะผมขอปรับโหมดก่อน โหมด M โหมดหนึ่งโหมด M อ้าว ปรับโหมดหนึ่งกับโหมด M ได้แค่นี้เหรอวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับโหมดหนึ่งเหมือนเดิมก็ได้ อือหือไปละ โอ้โหไม่ชินเท่าไหร่เลยโอ้โหรู้รู้รู้สึกว่าตอนเหมือนมันดึงกว่า เอส พันอีกเนี่ย เออ ความรู้สึกว่ามันดึงกว่า เอส พันเยอะเลย ชื่อก็บอกอยู่แล้วรหัสย่อมัน เอ็ม ที ย่อมาจาก Master of Torque เออ ตึงว่ะตึงว่ะ จากใจคนขับ เอส พันเลย นี่อยู่เกียร์สี่อะเนี่ยแม่งแบบบิดนิดเดียวคือแบบ กระชากอ่ะ โหกระชากวิญญาณมากเลย โห ควิกชิฟนี่คือแบบ เผลอๆดีกว่า เอส พันอีกเนี่ย ควิกชิฟอะ ควิกชิฟอะเออแม่งลิ้นพันแล้ว แต่เสียดายเสียงท่อนี่คือยังไม่ได้เปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนท่อมาแล้วนี่คือน่าจะ เร้าใจกว่านี้นะ เพราะว่าตอนที่สตาร์ทเมื่อกี้คือแค่ท่อเดิมก็ เสียงเอาเรื่องแล้ว แต่ว่าตอนขับนี่คือไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่กล้าลองรถนะเพราะว่า ลืมเส้นทางว่าเขาจะพาไปทางไหน กลัวขับเลยเส้นทาง เลยต้องขับตามพี่เขาไปก่อน โอ้โหแต่ท่านั่งคือแบบ สบายมากๆเลยท่านั่งก็คือแบบ หลับได้เนี่ยขับไกลๆอ่ะ แต่ว่าคัน standard นะเขาบอกว่าไม่มี cruise control นะแต่ว่าถ้าคันพิเศษอ่ะเออจะมี cruise control กับ โช้คอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะแต่ว่าวันนี้ตัวรถ คันพิเศษไม่มีให้เรารีวิวนะผม นี่ คันร่วมสมาชิกอีกของเราอีกคันหนึ่ง <laughs> คันหน้าโค้งแล้วคันหน้าโค้งแล้ว เออ ช่วงท่านิดหน่อย นี่ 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 MT09 ครับโอ้โห อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยว ไปแล้วจังหวะนี้ ห้า หกโอ้โหร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหร้อยแปดสิบอย่างนิ่งๆฮะจังหวะนี้ โอ้โห เราไม่กล้ายัดสองร้อยนะเพราะว่าเราไม่ชินกับรถแล้วก็ไม่รู้ว่ารถมีการสะบัดหรือเปล่า โอ้แต่เมื่อกี้ลอง อ่าใส่แค่ร้อยแปดสิบ อ้าวไปทางไหนต่อวะเนี่ย ทางไหนเนี่ย แน่บอกแล้วไม่อยากขับนำขับนำแม่งจะหลง โอ้โห จำทางไม่ได้ไงเออ ข้างหน้าก็เป็น MT09 กับ อาร์ เจ็ด นะครับผมนี่ โอ้พี่น้ำเราไปนู่นแล้ว อัดกันแล้ว อย่างที่บอกนะมันเป็นรถทรง naked แล้วก็ผมไม่ค่อยจะชินกับรถด้วยเพราะว่าขับสปอร์ตมาตลอดชีวิต ก็เลยไม่กล้าที่จะ ยัดไงเท่าไหร่เนาะ โอ้โหแต่ว่าตอน change เกียร์นี่คือแบบ smooth อะเออ จากใจคนขับเอสพันเลย สั่นๆเล็กน้อยตอนที่ลมปะทะตัวนะเออ โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในซอยแคบๆทางสองเลนครับ ทาง Yamaha พามา อ่า จะไปถ่าย อ่า ตอนขึ้นสะพานแขวน แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสะพานแขวนอยู่ตรงไหนนะผมก็พามาผมก็ตามเข้ามานะครับผม อืม ตอนนี้ผมก็อยู่ในโหมด เอ่อ โหมดสอง เออ โหมดสอง นี่ แล้วก็สลับ อ่า กับพี่คนข้างหน้าขี่ ตอนแรกผมขี่คันข้างหน้ามาสีน้ำเงิน คันนี้มาสลับเป็นคันสีเทา นี่ ก็ ถังค่อนข้างใหญ่ทีเดียวนะ เมื่อกี้ลืมขับมาลืมรีวิว แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ในโหมดสอง เออ ตอนที่ผมขับมาตอนแรกอะผมอยู่โหมดหนึ่งกับคันข้างหน้า คันข้างหน้าปรับเป็นโหมดหนึ่งอยู่ คันนี้เป็นโหมดสอง โห ความแตกต่างก็คือแบบ คนละเรื่องเหมือนกันนะ โหมดสองนี่ไม่ค่อยดึงเท่าไหร่ แต่ว่าโหมดหนึ่งนี่คือวิญญาณหลุด วิญญาณหลุดจากร่างเลยโหมดหนึ่ง แต่พอมาโหมดสองนี่คือโอเค ขับในเมืองสบาย แนะนำว่าถ้าใครซื้อเนี่ยโหมดหนึ่งนี่ควรแบบไม่น่าอยู่ในไม่น่าขับในเมืองโหมดหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆในเมืองน่าขับโหมดสองโหมดสามโหมดสี่โหมดห้าอะไรประมาณนี้มากกว่า นี่สะพานแขวนที่ผมพูดถึง ไม่รู้ว่าเขาจะถ่ายยังไงนะครับผม ไปละ เยดโด มีรถสวนมาเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มีรถสวนครับ เป็นเวฟ น่าจะสวนกันได้นะครับผมว่า เพราะว่า โอ้โห สะพานขาดนี่คือฮาเลยนะ ผมว่ายน้ำไม่เป็นด้วย อ่า มาลุ้นกันว่า อ๋อ ทางใหญ่อยู่ สบายมาก เนี่ย โอ้โห สะพานแขวน เห็นแล้วนึกถึงคลิปที่อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย เอ่อ อินโดเนาะ อินโดสะพานแขวนขาด โอ้โห คันนี้ต้องจอดหลบมุมให้นะฮะผม ขับสบาย ขับสบายเนี่ยเกตอะ ข้ามสะพานมาเมื่อกี้สบายมาก แล้วก็จะไปกันต่อเลยครับผม เสียงเร้าใจมาก เบิ้ลหน่อยได้เบิ้ล ฟ้า โอ้โห เสียงคือแบบ เอาเรื่องนะ เสียงสามสูบไม่ธรรมดานะเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชม ก็ จบไปแล้วครับเป็นอันเสร็จสิ้นการ test รถของ MT ศูนย์ เก้า ที่ทาง Yamaha จัดให้เราในวันนี้ครับโหค่อนข้างที่จะครบเครื่องเลยทีเดียวเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งก็ว่าสำหรับ feeling การขับขี่ที่ผมได้ขับ MT ศูนย์ เก้า มา อย่างแรกที่ว้าวคือ เอ่อ Quick Shift Quick Shift นี่คือเอาเป็นตรงๆง่ายๆ ผมขับ เอส พัน Quick Shift มาก่อนนะ เอส พัน ว่าดีแล้ว เจออันนี้ดีกว่า อันนี้ไม่ได้อวย ไม่ได้อวย ไม่ได้อวย Yamaha นะครับ ไม่ได้อวย ไม่ได้อวย Yamaha คือดีจริงๆสำหรับ Quick Shifter แล้วก็เอ่อ เอ็ม ที เนาะ Master of Torque คือถ้าปรับเป็นโหมดหนึ่งคือแบบเป็นโหมดที่แบบบิดทีนี่กระชากวิญญาณได้ครับผมโหบิดทีวิญญาณออกจากร่างเลยนะเออ torque เยอะจัดเลย แล้วก็สำหรับ feeling ทั่วไปเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมขับสปอร์ตมาก่อนนะ พอมาขับ naked มันก็สบายนะโอเคสำหรับโฉมลักษณ์นะ ผมคิดว่ามันคล้ายๆ พวก Transformer นะใช่ไหมเออโดยรวมนะคือโอเค โอเคเลยสำหรับความ smooth ของเครื่องยนต์แล้วก็การเตะเกียร์ quick shift นะเออส่วนตัวระบบ very good อ่ะคลิปนี้ very good มากสำหรับใครที่อยากจัดก็จัดได้นะ ผมว่า ออกทริปมันแล้วแหละ ก็แค่ซื้อไปเนี่ย นิดนึงไปใส่กระสะบัดโอเค คลิปนี้ก็เป็นเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะเข้าไปในร้านแล้วก็ให้พี่เซลล์ครับเขาแนะนำ ข้อมูลข้างในนะวันมีลูกเล่นอะไรมาใหม่โอเคคลิปนี้ปิดจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ